วันนี้นะคะหน่อยก็เลยได้วัตถุดิบมาใหม่ค่ะ แน่นอนค่ะก็ต้องเป็นไซรัปพีชอยู่แล้วนะคะ มันอร่อยอ่ะ มันหอมมีความแบบอมเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ เตะขึ้นจมูกขึ้นมาหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะหน่อยก็มาทำเมนูนะคะ แต่เมนูอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะหน่อยก็เลยได้วัตถุดิบมาใหม่ค่ะอ่าซึ่งวัตถุดิบตัวนี้นะคะก็จะเป็นไซรัปค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาเป็นไซรัปที่เพิ่งออกรสชาติมาใหม่ค่ะ เป็นของซินยอริต้านะคะ เป็นกลิ่นพีชนะคะ หรือว่ารสชาติพีชนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะหน่อยก็เลยหยิบตัวพีชนะคะมาสร้างเป็นเมนูค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาทำถึงสามเมนูทีเดียวเลยค่ะ วันนี้ค่ะหน่อยก็จะมาทำพีชโซดานะคะ แล้วก็เอสเพรสโซ่พีชค่ะ แล้วก็ชาไทยพีชนั่นเองค่ะ ก็จะเอาพีชตัวนี้นะคะ มาสร้างเมนูทั้งสามเมนูเลยในสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขามีอะไรบ้างเนาะ แน่นอนค่ะก็ต้องเป็นไซรัปพีชอยู่แล้วนะคะ ไซรัปพีชของซินยอริต้าค่ะ อย่างที่สองค่ะก็คือชาไทยนะคะ ชาไทยนะคะเป็นของ Oriental Coffee ค่ะ หน่อยก็จะทำเป็นเบสน้ำชาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นกาแฟนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำช็อตกาแฟออกมาด้วยนะคะอ่าแล้วก็โซดาค่ะ โซดายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบเลย แล้วก็น้ำเปล่านั่นเองค่ะ เป็นส่วนประกอบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ หน่อยจะทำเมนูแรกค่ะ ง่ายๆก่อนเลย นั่นก็คือพีชโซดาค่ะนะทีนี้ค่ะ สัดส่วนของเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเลย สัดส่วนนะคะ หน่อยจะปั๊มมาสี่ปั๊มค่ะ ก็คือเราใช้ไซรัปไซรัปพีชค่ะ ทั้งหมดหนึ่งออนซ์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเราได้มาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดโซดาเทลงไปประมาณสัก สองถึงสาม ออนซ์ หรือเราจะตวงก็ได้นะคะ สองถึงสาม ออนซ์ค่ะ หน่อยใช้สามออนซ์ก็แล้วกันนะคะ ทำไมเราถึงต้องใส่ไปก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะคนค่ะ ไม่ให้ไซรัปพีชนะคะ ไปกองอยู่ด้านล่างเนาะ เวลาลูกค้าดื่มหรือว่าเราดูดขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เราทานง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ อ่า แค่นี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็งให้เต็มค่ะ สีของเขาก็จะนวลๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ให้น้ำแข็งให้เต็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เติมโซดาค่ะ ให้เต็มแก้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พีชโซดาง่ายไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเมนูต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือชาพีชค่ะ ชาพีชเรามีสัดส่วนอะไรบ้าง หรือมีส่วนผสมอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่พีชลงในนี้กันนะคะ หน่อยจะใช้พีชอยู่แค่สองปั๊มเท่านั้นเองค่ะ หนึ่ง สอง ก็คือใช้ครึ่งออนนะคะอ่าพอใช้ครึ่งออนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเพิ่มความหวานด้วยไซรัปตัวนี้กันค่ะ เราจะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ค่ะ หรือว่าครึ่งออนนะคะ นี่เลยปึ๊บ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ ใครชอบหวานก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะคะ พอเราได้มาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำชานะคะ หน่อยจะใส่ใส่มาที่สี่ออนค่ะนะคะ หน่อยจะตวงใส่แก้วนี้เนาะ เอามาเต็มแก้วเลยค่ะ สี่ออนนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ หนึ่งออน ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชาพีชของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็ คนๆๆใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชาพีชเป็นไงบ้างคะ ทำได้ง่ายๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเมนูสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือ เอสเพรสโซ่พีชนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำกาแฟกันเลยค่ะ หน่อยจะใช้กาแฟสองช็อตนะคะ กดน้ำออกมาสองออนค่ะ หน่อยจะกดน้ำมาสองออนนะคะ อ่า โอเค โอเคค่ะ เราก็รอน้ำกาแฟเนาะ เดี๋ยวเราก็มาทำส่วนผสมตัวอื่นกันนะคะ หน่อยก็จะใช้ตัวไซรัปของซินยอนะคะ เป็นตัวพีชเนาะ ตัวนี้นะคะ หน่อยจะใช้อยู่ที่สองปั๊มนะคะ หรือว่าครึ่งออนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบรสชาติพีชแบบเน้นๆค่ะ หน่อยแนะนำให้ใช้หนึ่งออนนะคะ โดยที่ไม่ไปผสมน้ำเชื่อมเนาะ แต่เนี้ยค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะลองทำแล้วก็ใส่ผสมน้ำเชื่อมเป็นตัวช่วยนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้นเนาะ โอเค หนึ่ง สองค่ะ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ก็จะให้รสชาติพีชแบบเบาๆ แล้วเราก็ได้กลิ่นกาแฟด้วยนะคะ ปึ๊บ ครึ่งออนค่ะ เพิ่มความหวานไปเลย ทีนี้ค่ะ เราก็จะทำคล้ายๆกับชา ชาพีชนะคะ แนะนำว่า เอ่อ เราเติมน้ำเปล่าลงไปสามออนนะคะ จะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นโซดาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นโซดาโซดาลงไปค่ะ เราก็จะได้เป็นเอสเพรสโซ่พีชโซดานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปค่ะ เราก็จะได้เป็นเอสเพรสโซ่พีชธรรมดาเลยนะคะ เนาะ อ่ะ หน่อยก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ สามออนค่ะ นี่เลย อ่า เราก็จะได้เป็น น้ำพีชนะคะ อ่า ได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ช็อตกาแฟของเราค่ะ เป็นไงบ้างคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งสีสวยมากๆเลยนะคะ ส่วนรสชาตินะคะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลองชิมกันเลยดีกว่าเนาะ หน่อยเลือกชิมโซดาก่อนก็แล้วกันนะคะ อืม อุ๊ยชอบอะ คือปกตินะคะหน่อยเป็นคนไม่ค่อยทานพีชสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ารู้สึกว่าพอทานลงไปปุ๊บเนี่ยค่ะ คือมันอร่อยอะมันหอมนะคะแล้วก็มันรู้สึกว่ามีความอมเปรี้ยวอมหวานนะคะเป็นรสชาติที่แบบอยู่กึ่งกลางค่ะไม่หวานจนเกินไปแล้วก็มีความแบบอมเปรี้ยวหน่อยๆนะคะตัดความเลี่ยนได้เลยค่ะแล้วก็ รู้สึกสดชื่นมากเลยอากาศร้อนๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชิมชาพีชกันค่ะ อืม ชาพีชนะคะเขาจะมีความแบบหอมกลมกล่อมของชาค่ะแล้วก็มีความเป็นพีชพีชนิดนึงนะคะเตะขึ้นจมูกขึ้นมาหน่อยค่ะซึ่งตัวนี้นะคะหน่อยต้องบอกเลยว่าความหวานก็ไม่ได้หวานโดดเกินไปนะคะอย่างที่หน่อยบอกไปตอนแรกเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใส่น้ำเชื่อมมิตรผลตัวนี้นะคะแนะนำว่าให้ใส่เป็นพีชไปได้เลยค่ะหนึ่งออนซ์แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ชานะคะแต่ตัวนี้ค่ะหน่อยผสมน้ำเชื่อมลงไปนิดนึงเนาะแล้วก็ความเป็นพีชอะค่ะมันจะละมุนละมุนนิดนึงนะคะ อืม กินแล้วมีความแบบไม่ไม่มีอะไรเด่นกันเกินไปอะค่ะมีความเป็นชา มีความเป็นพีชด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกาแฟกันค่ะ ดูด้านล่างก่อน ด้านล่างเขาจะเป็นแบบน้ำพีชค่ะปกติเลยนะคะมีความหวานๆหน่อยๆเนาะแล้วก็มีความหอมของพีชนะคะอร่อยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็กาแฟพีชนะหน่อยก็จะให้ความเข้มอะค่ะของกาแฟเข้ามาหอมกลมกล่อมด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบไซรัปพีชเยอะๆค่ะสามารถใส่ไซรัปไปได้หนึ่งออนนะคะแล้วก็ลดไซรัปตัวนี้ลงไปเลยได้เลยนะคะไซรัปตัวนี้เขาไปเพิ่มความหวานเฉยๆนะคะก็วันนี้นะคะหน่อยก็มาแชร์ให้แล้วเนาะ เป็นไซรัปตัวใหม่นะคะของ Senorita ค่ะเป็นกลิ่นพีชนะคะรสชาติของพีชเนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็เข้ามาดูได้ที่ Oriental Coffee ค่ะหรือว่าติดตามทางเพจได้นะคะสั่งซื้อได้นะคะทาง ไลน์ แอดก็มีเนาะหรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะหน่อยก็จะมีน้องแอดมินแล้วก็ตัวหน่อยเองนะคะเป็นคนตอบอยู่นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครไปทำตามแล้วค่ะได้ผลยังไงเข้ามาแชร์ในใต้คอมเมนต์ได้นะคะใต้คลิปได้นะคะคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์สำหรับใครค่ะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ค่ะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee นะคะแล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ค่ะจากหน่อยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหน่อยขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ